ทักทายสบายดีสวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวหล้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มีเรื่อง มาเม้ามอยมาเว้าสู่พี่สู่น้อง รับฟังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศ ในที่ทำงานของบ่าวหล้าเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ก็คือเป็น หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งเนาะอันนี้ก็บ่ขอเอ่ยเพราะว่า ประเทศไทยเพิ่นพัฒนาบ่อย่างบ่หยุดยั้งเนาะพี่น้องเนาะอย่างทุกอย่างเลย ก็ตามหัวข้อที่พาด ขึ้นมาเนาะว่าพี่น้องว่า ประเทศไทย ดีจริงไหมประเทศไทย ครับคือประเทศไทยก็ ดีจริงครับสำหรับผมคนลาวคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ทำงานมาหาตังค์มีที่ทำงานให้ทำ มีงานให้ทำก็ดีครับ มีตังค์ส่งกลับบ้านสำหรับผมประเทศไทยดีมากๆเลยนะครับ ก็ นี่ครับประเทศไทยคือ เป็นที่หนึ่งในใจของผมอยู่แล้วครับ เป็นบ้านหลังที่สองอะเอาง่ายๆครับ มาทำงานก็กลับบ้านปีละครั้งหรือไม่ก็สองปีกลับครั้งหนึ่งอย่างนี้ครับ ก็กลายเป็นบ้านหลังที่สองของผมไปแล้วครับ เข้ามาประเทศไทยก็ ไม่ต้องปรับตัวยากมากนะครับก็ลาวกับไทยก็ มีวัฒนธรรมคล้ายกันมากครับ คล้ายๆกันก็ ภาษาก็พูดกันแบบรู้เรื่องครับรู้เรื่องลาวกับไทย ครับผมก็เลย รักประเทศไทยและก็ชอบประเทศไทยนะครับ อันนี้ความคิด ของผมนะครับความคิดส่วนตัวผม ก็ผมก็ได้มาทำมาหากินที่ประเทศไทยนี่ครับ ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะประเทศไทยนี่แหละครับ สถานที่ ท่องเที่ยวก็สวยงาม งานการก็มีให้ทำหลากหลายอาชีพ ครับผมก็วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ข้างบ้านนะครับถ่ายวิวทิวทัศน์ มาฝากพี่น้องนะครับ ในช่องบ่าวหล้านะครับ นี่ครับเป็นอันนี้ผมอยู่บนตึกสูงนะครับห้าประมาณห้าชั้นได้นะครับเนี่ยตึกเนี่ย ก็จะเห็นทิวทัศน์ วิวสวยๆกว้างหน่อยครับ อยู่บนตึก แต่อากาศร้อนมากครับอากาศร้อนจริงๆวันนี้ ก็ประเทศไทยก็ยังเป็นเป้าหมายหลักๆของ พี่น้องชาวลาวทุกๆท่านนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยทุกวันครับ ไม่ขาดสาย คนครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว หรือเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับ ประเทศไทยคือดีสำหรับผมดีมากๆเลยครับ ก็เป็นเป้าหมายหลักของพี่น้องชาวลาวทุกคนนะครับที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย ก็ได้ทำมาหากิน ได้มีที่ส่งเงินกลับบ้าน ทำงานกับส่งเงินกลับบ้าน ให้ครอบครัวก็อบอุ่นครับ อบอุ่นครับ อยู่ประเทศไทยนี่อบอุ่นครับ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามาต่างประเทศนะครับ มาประเทศไทยรู้สึกอบอุ่นมาก และผมก็ดีใจมาก ประเทศไทยคือคนไทยนิสัยดีครับ มีเมตตา มีสิ่งดีๆให้พวกผมชาวแรงงานเยอะแยะมากมายเลยครับ ผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจประเทศไทยมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณประเทศไทยนะครับที่ให้ผมมีที่ทำมาหากิน ส่งตังค์ให้ครอบครัวที่บ้านนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก ซับสไครบ์ ให้ช่องบ่าวหล้าช่องน้อยๆช่องนี้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหล้าได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้นะพี่น้องนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสบายดีสวัสดีครับ